น่าจะแค้นมาก แค้นอยู่แล้วแหละเขาเกาะกูดังไงเป็นเรื่องปกติ พอเวลาเขาปลุกกระแสตัวเองไม่ได้ก็พยายามจะปั่นไงพยายามจะปั่นแล้วก็จะด่ากูไปเรื่อยๆให้ดังออกมาให้มันแบบให้สื่อมาสนใจกูไม่สนใจอ่ะ กูขี้เกียจพูดถึงก็ด้วย คนธรรมดาหาเงินไม่ได้แบบนี้ มันเสี่ยงกับนรกไหวเหรอวะกูถามแค่เนี้ย นรกเป็นที่ไปอะรับไหวเหรอ ผมควรให้คนด่าทั้งประเทศเชิญเลยจ้าจะด่าอะไรกูก็ด่าไปเถอะ กูไม่แคร์ ทำไมกูต้องแคร์ ไม่ได้หาเลี้ยงกูนี่กูแคร์คนที่สนใจกูดีกว่า กูแคร์คนที่ดีกว่ากูดีกว่ากูจะสนใจคนประเภทมึงทำไมอีดำๆ คนอย่างมึงไม่ได้มีคุณค่าในชีวิตกูเลยสักนิดเดียวกูก็ไม่ได้สนใจใครอยากด่าเชิญกูด่าด่าไปเลยจ้ากูไม่ได้เคยสนใจเลยเชิญ คนที่ทุกข์จากการโดนด่าไม่ใช่กูจ้าเป็นคนที่ด่ากูนู่น เฉยมาก
เลื่อนไม่ได้ครับอาจารย์
ตามนั้นเลย
ก็
ก็เหมือนชาวบ้านเองหารายได้เอาคำสอนมาคุยจ้ะก็ใช่ไงก็กูหารายได้ไง แล้วถ้ากูไม่หารายได้กูจะให้ทำอะไรให้นั่งรับเงินบริจาคชาวบ้านเหรอ ฮะ สิ่งที่กูทำอยู่ทุกวันนี้กูทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมึงหาความทุจริตมาสิโจทย์กูให้ได้ ถ้าแน่จริงมึงโจทย์ให้โจทย์กูให้ได้ว่ากูทำส่วนไหนผิดพูดมา ตรงไหนไม่เป็นสัมมาอาชีวะพูดมา อะไรที่กูหาเลี้ยงตัวเองไม่ชอบ นาดีเท่านั้นค่ะไม่ได้อยาก ของใครทุกวันนี้ก็ทำอยู่แต่มีน้อยก็ทำน้อยก็ถูกต้องแล้ว ทำตามกำลังทรัพย์ที่มีของตน และทำตามกำลังศรัทธาของตนว่าตนศรัทธาในที่ใด หรือเห็นประโยชน์ในที่ใดก็ไปทำตรงนั้น การที่คนอื่นเขาไม่เห็นประโยชน์ของคนพิการก็ไม่ได้หมายความว่าเขาชั่วเขาไม่ดีหรือเขาเอาเงินไปใช้ในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ เขาก็นำไปเกิดประโยชน์ในส่วนอื่นแต่มันจะไปทำกันทุกส่วนได้ยังไงล่ะ อาจารย์ทำในส่วนนี้ใครสะดวกในการทำคนพิการก็ทำไปสิ ไม่ใช่แต่ไหนว่ากูเงินเยอะอยากให้ได้แก่คนพิการและคนอื่นเขาไม่ต้องทำประโยชน์เพื่อสังคมตั้งมากตั้งมาย ทำไมต้องทำบุญตามตามใจมึงเหรอหรือยังไงมึงถึงจะพอใจ กูต้องทำบุญตามความพอใจของมึงเท่านั้นมึงถึงจะยินดี หรือยังไง มึงจำไว้ใครจะทำบุญอะไรมันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของมึงเพราะมันคือเงินเขาไม่ใช่เงินมึง เขายินดีและพอใจในการทำกับอะไร มันเป็นเรื่องของเขาไม่ต้องไปเสียดายแทนเงินเขา ถ้ามึงอยากทำมึงไปหาเงินให้ได้แบบเขาแล้วเอาเงินมึงไปทำ มันไม่ได้ยากนี่ มึงจะไปเสียดายเงินเขาทำไมในเมื่อไม่ใช่เงินมึงถ้ามึงเสียดายเงินเขาแสดงว่ามึงโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์เงินเขาสิ มึงแสดงว่ามึงกำลังโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติเงินทองของเขา เพราะมึงอยากจะได้เงินเขาไปบริจาคตามความต้องการของมึงหรือเปล่า อาจารย์จะสละทางโลกแล้วอาจารย์จะสร้างสะสมอะไรมากมายทำไมคะ กูไม่ได้สร้างอะไรนี่มึง มึงงงอะไรปะเนี่ยกูพูดว่ากูจะสร้างอะไรตอนไหนเนี่ย มึงปัญญาอ่อนเพ้อเจ้ออะไรมาจากไหนอีกเนี่ยฮะ กูจะสร้างอะไรมึงเห็นกูสร้างอะไรหรือยัง กูไม่มีอะไรที่สร้างของตัวเองเลยนะกูไม่มีนะมึงไปเอามาจากไหนว่ากูจะสร้างอะไร ก็เพราะกูจะไปนี่แหละกูเลยไม่ได้สร้างถ้ากูจะสร้างกูก็สร้างให้พ่อให้แม่กูกูไม่ได้สร้างให้ใครกูจะสร้างให้ตัวเองทำไมสุดท้ายกูก็ต้องไป เงินทองทั้งหมดที่กูมีอยู่ในตอนนี้กูก็เก็บให้พ่อให้แม่กูใช้ตอนบั้นปลายชีวิตเพราะกูไม่ได้อยู่ดูแลเขา กูต้องไปบวช กูสร้างอะไรตอนไหนเนี่ยกูงง มึงนี่มันปัญญาอ่อนสิ้นดีเลยนะ เดี๋ยวกูว่าจะลงแล้วเดี๋ยวกูด่ายี่นี่ก่อนเดี๋ยวก่อน
โซนนี้จะไม่มีสัญญาณไหมครับอาจารย์
มีไหม
เดี๋ยวสัญญาณจะหายแถวๆเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวสัญญาจะมีในอีนี่รอดตัวไปทำบุญมาดีนะมึงเนี่ยรอดจากกูด่านะเพราะสัญญากำลังจะหาย
อาจารย์ต้องรีบด่าก่อนครับ
เดี๋ยวกูจะชิงด่ามึงก่อนล่วงหน้าเลยสันดานสู่รู้นักสารแหน่เรื่องชาวบ้าน ไม่ได้รู้หารู้เหวอะไรเลยแต่อยากจะแสดงความเห็นเหลือเกิน เดี๋ยวกูดูก่อนคุณแพรรี่แต่งหน้าสวยหรือเปล่าวันนี้
กลางระหว่าง
สวยกว่าทุกวันไหมเวลามาออกรายการ
นะจากห้องกลางมาแต่กี้
โอ้ฟูฟ่องมากชุด
มาคนเดียวเลยครับ
อันวันนั้นวันนั้นคุณ
อ๋ออ๋อ
วันนั้นคุณแพรรี่ใส่ชุดสีแดงกระโถน วันนี้คุณแพรรี่ใส่ชุดสีแดงน้ำหมาก วันวันที่กูไปเจอเขาวันที่กูเขาไปช่วยเขาขายทุเรียนอ่ะวันนั้นเขาใส่แดงกระโถนแดงแจ๊ดเลย วันนี้แดงน้ำหมากแดงแบบทึมๆแดงน้ำหมาก เอาให้น้ำหมากกระจายนะคุณแพรรี่ เอาให้กระจาย ให้กูเผาๆอะไรอย่าให้กูออกงานเรื่องพระเรื่องเจ้ากับคุณแพรรี่เลยกูแนะนำถ้าออกเนี่ยกระจุย ระเบิดหมด ทางพินาศกูบอกเลยกระจุย ออกคนเดียวละดีแล้วซอฟลงหน่อยถ้ากูออกคู่เนี่ยกระจุยงานคู่ <laughs> มึงดูก่อนหน้านี้สิออกคู่กันในรายการโหนกระแสกระจุยขนาดไหนล่ะ พระนั่งไม่ติดเลยกูจะบอกให้ ที่เป็นสายลับทำบาปไหมครับไม่บาปจ้ะถ้าเขามีเจตนาดีในการปกป้องพระศาสนาเขาทำถูกต้องแล้วจ้ะ ทำถูกต้องแล้ว อาจารย์คะหนูเป็นคนสวยมาก กำลังลังเลว่าจะลงมิสแกรนด์หรือลงมิสยูนิเวิร์สดีลงน้ำก่อนจ้ะ กูแนะนำให้ลงน้ำก่อนนะ ทำไงให้ตื่นธรรมแบบอาจารย์ครับโอ้ยากแล้วล่ะกูว่า ฝึกปฏิบัติตัวเองเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ตื่น เราต้องเข้าใจคำว่าตื่นธรรมก่อน ความหมายของคำว่าตื่นธรรมที่แท้จริงโดยนัยยะสำคัญคือตื่นตื่นในที่นี้แปลว่ารู้ตื่นตื่นจากอะไรตื่นจากการหลับ อีที่มันมีคำว่าคนตื่นสายนั่นแหละอีพวกเนี้ย อีคนตื่นสายเนี่ยมันต่อจากคนตื่นธรรมเลยนะ ยุคแรกๆที่อาจารย์ดังใหม่ๆเนี่ยไอคนที่ทำตั้งชื่อว่าคนตื่นสายเนี่ยมามาขออาจารย์ว่าอาจารย์ขอทำเสื้อคนตื่นสายได้ไหมอาจารย์บอกได้ทำเลยไม่ได้ว่าอะไรมันก็ไปทำปรากฏว่าเสื้อมันขายดีกว่าคนตื่นธรรมอีก มันขายดีมากอาจารย์พูดถึงมันครั้งเดียววันแรกที่จะเข้าไปดูมันนะมีคนดูอยู่คนเดียวคือกูนี่แหละที่เข้าไปนั่งดู มีคนเดียวที่เข้าไปนั่งดูมันในสดขนาดนั้นมันก็นั่งขายจริงจังมากเลยนะจนอาจารย์อ่ะอาจารย์ก็บอกว่าเออเดี๋ยวกูจะช่วยมึงเองอาจารย์กลับมาช่องเจแล้วอาจารย์ก็พูดถึงมันพูดถึงช่องมันพูดถึงการขายของในช่องมาว่ามันเอาเสื้อไปขายยังไง จนในที่สุดเนี่ยวันเดียวที่อาจารย์พูดมันขายเสื้อวันเดียวได้เป็นพันตัวเลยวันที่อาจารย์พูดอ่ะคนแห่เข้าไปซื้อเสื้อคนตื่นสายก็เต็มเลยและหลังจากนั้นก็มากันเต็มไปหมดคนตื่นสายคนตื่นเมียคนตื่นเรียนคนตื่นเบียร์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดทีนี้บาร์ไทยสารพัดคนตื่นไปหมดคำถามคือมึงจะตื่นหรือยัง คำว่าตื่นธรรมจริงๆมาจากคำว่าไสยศาสตร์กับพุทธศาสตร์ไสยศาสตร์ไสยะหรือไสยาสเนี่ยแปลว่าการนอน นอนหลับอ่ะพูดง่ายๆไสยศาสตร์ไสยาสอ่ะไสยาสคือการนอนนอนตะแคงขวาเรียกว่าไสยาสไสยาสคือหลับ พุทธะคือตื่นศาสตร์คือการเรียนรู้ไสยศาสตร์ไสยศาสตร์คือศาสตร์แห่งการหลับไหลพุทธศาสตร์คือศาสตร์แห่งการตื่นรู้ ดังนั้นคำว่าตื่นรู้มาจากคำว่าพุทธะนี่แหละ คือตื่นตื่นในอะไรตื่นในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าตื่นจากอะไรตื่นจากการหลับไหลในการอ้อนวอนการร้องขอการรอผลการดลบันดาลการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนซัดแก่ซัดลำบูชาไฟ เนี่ยเราตื่นจากการดูดวงพยากรณ์ทำนายทายทักพวกนี้เรียกว่าไสยศาสตร์ทั้งหมดมันหลับมันยังไม่ตื่นทำไมถึงยังไม่ตื่นคนที่ตื่นแล้วจะมีหลักการและเหตุผลในการใช้ชีวิตไม่อยู่บนพื้นฐานของความเชื่อปัญญาอ่อนไร้สาระ จะไม่ไปสนใจกับหมอดูร่างทรงการพยากรณ์ทำนายทายทักเพราะดูดวงก็ไม่สามารถแก้ไขชีวิตได้รู้อนาคตก็เปลี่ยนแปลงปัจจุบันไม่ได้ถูกต้องไหม ถ้ารู้อนาคตแล้วเปลี่ยนแปลงปัจจุบันได้ป่านนี้พวกเรารู้กันหมดมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงกันได้หมดแล้วทุกคนจะไม่มีความทุกข์เลยทุกคนจะต้องมีความสุขทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จหมดเพราะถ้ารู้ว่าอนาคตตัวเองจะล่มจมเราก็เลยกลับมาแก้ตัวเองในปัจจุบันให้มีความสุขจะได้อนาคตเจริญได้แต่ความเป็นจริงมันเจริญจริงไหมไม่จริงถ้ามันแก้ได้ ในโลกเราเนี่ยเศรษฐกิจคงดีหมดแล้วประเทศเราเศรษฐกิจคงดีหมดแล้วชีวิตของพวกเราทุกคนในพ่อแม่เราคงไม่มีใครเป็นหนี้เป็นสินต้องไม่มีความลำบากลำบนในการใช้ชีวิตพวกเราต้องเรียนติดมหาวิทยาลัยดีๆกันหมดถ้าเรารู้ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะไม่ได้ติดในมหาวิทยาลัยดีๆเราจะไปแก้เคราะห์สะเดาะชะตาเปลี่ยนชีวิตใหม่ด้วยการทำพิธีต่างๆเพื่อทำให้ตัวเองติดมหาลัยดีๆได้แต่ความเป็นจริงทำได้ไหม ไม่ได้มันอยู่ที่อะไรการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเราเองถ้าเราไม่ลงมือกระทำไม่ลงมืออ่านหนังสือไม่ลงตั้งใจในการขวนขวายทำความเพียรในการอ่านข้อสอบในการทำข้อสอบในการจดจำความรู้พัฒนาศักยภาพของตัวเองเราจะประสบความสำเร็จได้ไหม ย่อมไม่ได้เราจะสอบติดในมหาวิทยาลัยดีๆที่เราต้องการได้ไหมย่อมไม่ได้ถ้าคะแนนเราไม่ดีสอบได้ไหม ย่อมไม่ได้ความขยันหมั่นเพียรไม่มีทำได้ไหมก็ไม่ได้ดังนั้นทุกอย่างที่เราเรียนกันอยู่ในทุกวันนี้เราเรียนจบได้มีคะแนนดีๆเกรดเฉลี่ยมากๆมี ทักษะความรู้เยอะๆก็เพราะว่าเราพัฒนาศักยภาพทางกายวาจาใจของตัวเราเอง นี่คือหลักการและเหตุผลง่ายๆดังนั้นพวกเราต้องตื่นตื่นอยู่ในหลักเกณฑ์หลักการของเหตุและผลไม่ใช่เชื่อเอาเองว่าเป็นอย่างนั้น ทำไมต้องมีไฝเอาแล้วกูจะรู้ไหมล่ะ
เทรดทองหรือค่าเงินถือว่าเป็นอบายมุขไหม มันเป็นการลงทุนชนิดหนึ่งหรือเปล่าล่ะมันต้องดูอ่ะ คือต้นทุนเราไม่ได้หายไปไหนไม่ใช่เหรอมันก็ยังอยู่นี่ อบายมุขเนี่ยคือเอาเงินไปลงแล้วเสีย เสียหมดอย่างเงี้ยถ้าเสียคือเสียหมดอย่างเงี้ย อันนี้มันไม่ได้หมดไปไหนนี่มันก็เป็นเหมือนแบบว่าตามกระแส ของเศรษฐกิจหรือเปล่า อาจารย์มองว่ายังไม่ใช่อบายมุขนะมันเป็นลักษณะของการลงทุน